ทุกคนรู้จักถุงเพาะชำสีดำๆกันไหมคะ ที่ทำมาจากพลาสติก ระยะเวลาในการย่อยสลายถุงเพาะชำสีดำอันนี้ค่ะ ใช้เวลามากถึง หกร้อย ปี แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าถุงเพาะชำอันนี้สามารถย่อยสลายได้ภายใน หก เดือน ตอนนี้มีคนทำได้แล้วค่ะ มหาวิทยาลัยมหิดลของเรากำลังผลักดันในเรื่องของ เอส ดี จี ซึ่ง Mahidol Gen S ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตผลของการผลักดันของมหาลัยในครั้งนี้ค่ะ และไม่ใช่แค่ Mahidol Gen S นะคะ ที่กำลังผลักดันในเรื่องของ เอส ดี จี เรายังมีกลุ่มนักศึกษาอีกหลายกลุ่มที่กำลังผลักดันในเรื่องนี้เช่นกัน ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าเขากำลังทำอะไรกัน อันนี้คือถุงเพาะชำแบบปกติที่เราใช้กัน ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายถึง หกร้อย ปี แต่อันนี้ก็คือถุงเพาะชำจากแกลบและฟางข้าวค่ะ ที่จะใช้เวลาในการย่อยสลายแค่ หก เดือน ซึ่งวันนี้นะคะเนยจะพามาคุยกับทีม Rice Cycle ที่ได้ทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทีมนี้ก็เพิ่งได้รับรางวัลแบบสดๆ ร้อนๆ จากรายการ เอส ดี จี Impact Challenge ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมถึงเลือกเป็นทำถุงเพาะชำจากแกลบและฟางข้าวขึ้นมาคะ
เริ่มจากที่ต้นข้าวไปหาบทความว่าอะไรที่มันเป็นปัญหากันอยู่ตอนนี้ บวกกับว่าเรามาเสนอว่าโอเคเราเจอว่าปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่เราควรจะตระหนักได้ คนปลูกต้นไม้เพราะว่าเขารักโลก แต่ว่าไอ้ถุงที่เราปลูกอ่ะมันยังทำร้ายโลก เพราะฉะนั้นหนูก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาสองอย่างเนี้ยมารวมกันได้ มันน่าจะเป็น solution ที่ตอบโจทย์ทั้งสองปัญหานี้ มันก็เลยกลายมาเป็นว่าเรามาทำถุงเพาะชำจากฟางข้าวค่ะ
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่ากว่าจะได้ถุงเพาะชำจากแกลบและฟางข้าวมาค่ะ เรามีลำดับขั้นตอนการทำงานยังไงบ้าง
ก็จะเริ่มจากการเก็บข้อมูลค่ะ ไม่ว่าจะการทำแบบสอบถาม การหาคอมเมนต์หรือว่าโทรไปสอบถามโดยตรงค่ะ แล้วจากนั้นค่ะทำการย่อยข้อมูลว่าผู้บริโภคค่ะต้องการอะไรบ้างจากถุงเพาะชำของเราค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการขอใช้สถานที่ในการขึ้นรูปค่ะ
เลยได้สรุปออกมาเป็นห้องแลบเคมีของทางคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ เข้าไปใช้ห้องแลบเลยที่มีพี่ ที เอ คอยดูแลเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ด้วยค่ะ
ขั้นตอนการขึ้นรูปเนี่ยปัญหาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากตั้งแต่การเริ่มต้นเพราะเราเนี่ยคิดค้นสูตรถุงเพาะชำของเราเอง เราเริ่มจากการที่ว่ามีคนทำ ซี เอ็ม ซี จากฟางข้าวไว้ ซึ่งเราเนี่ยจะนำมาประยุกต์ต่อโดยการขึ้นรูปเป็นพลาสติกชีวภาพครับโดยขึ้นรูปกับแกลบข้าวแล้วก็ทำให้เราต้องวิเคราะห์ research เพิ่มเติมกันหนักมากครับว่าเราจะใช้เนี่ยสารตัวไหนมาเป็นตัวบายให้มันอยู่ร่วมกันกลายเป็นถุงเพาะชำได้ มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการ ซึ่งปัญหาค่อนข้างที่จะมาทุกวันเลยครับสำหรับการคิดค้น prototype ของเราที่เริ่มต้นจากศูนย์ครับ
ฟางข้าวเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตรงที่แบบมันเป็นรูปแบบเส้นใช่ไหมครับผมแล้วพอไปปั่นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผง แล้วคราวนี้เขาก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเอามาทำในรูปแบบคล้ายๆกับถุงเพาะชำได้ยังไงผมก็เลยแนะนำไปว่าลองนำฟางข้าวเนี่ยไปแบบผสมกับวัตถุดิบทางธรรมชาติที่สามารถทำให้ฟางข้าวเนี่ยมันติดกันเป็นแผ่นได้แล้วก็ลองนำไปอบดูแล้วก็หลังจากนั้นพอนำออกมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแผ่นๆแล้วน้องๆก็จะสามารถนำไปทำเป็นถุงเพื่อเพาะชำได้ครับ
พัฒนาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่ง เราดีใจมาก ๆ เลยครับ ก็มี prototype ขึ้นมาที่คุณสมบัติตรงตามแบบความต้องการของเราเป๊ะเลย
ค่ะ หลังจากที่ได้ prototype ออกมาแล้วค่ะ เราได้ลองให้เกษตรกรได้ลองใช้หรือว่ามี feedback ยังไงกลับมาบ้างคะ
ค่ะเราจะทำการทดสอบโดยง่ายๆเลยค่ะ คือเราค่ะนำไปฝังลงดิน ปลูกต้นไม้รดน้ำจริงค่ะ เพื่อดูการย่อยสลายค่ะว่ามันสามารถย่อยสลายได้ภายในกี่วันกี่เดือนนะคะ ในระหว่างนั้นนะคะแล้วก็จะนำ prototype ตัวนั้นนะคะส่งไปให้ผู้ทดลองใช้ค่ะ แล้วก็เก็บรับ feedback กลับมาค่ะ
ถุงเพาะชำที่ย่อยสลายได้ในปัจจุบันในตลาดเนาะจะใช้เป็นพลาสติกชีวภาพซะส่วนใหญ่ซึ่งจริง ๆ แล้วมันย่อยสลายได้ค่ะ แต่ว่ามันจะต้องอยู่ในอุณหภูมิแล้วก็สภาวะที่เหมาะสม แต่ของเราอะค่ะ มันเกิดจาก วัสดุที่มันแบบเกิดจากธรรมชาติ แล้วเราก็เอามาทำต่อทุกอย่างมันคือแบบ clean ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ถุงเพาะชำของเราเนี่ยสามารถละลายเป็นผสมกับดินได้หลังจากระยะระยะเวลาประมาณ หก เดือน วัสดุพื้นฐานจากธรรมชาติโดยตรงทำให้ผมมั่นใจว่าไม่มีสารใดตกค้างในดินแน่นอนครับ
พอหลังจากที่เราทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้นะคะ ต้นข้าวก็จะเป็นรับหน้าที่ในการทำ business model ที่จะนำไป pitching ในการแข่งขันเพื่อเอาเงินทุน สองแสนนะคะ ก็จะเข้าไปดูตลาดว่าเราจะเป็น บี ทู บี หรือเราจะเป็น บี ทู ซี แล้วหลังจากนั้นเราก็หาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของนโยบายภาครัฐที่เราจะมา support background ผลิตภัณฑ์ของเราที่จะทำให้กรรมการเขารู้สึกว่าโอเค ของเราเนี่ยมัน impact สมชื่อจริง ๆ ค่ะ
กิจกรรม Mahidol เอส ดี จี Impact Challenge เขาจัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาค่ะ ที่อยากจะเข้ามาช่วยเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม พัฒนานวัตกรรมค่ะ แล้วก็ไปแก้ปัญหาแบบที่เรียกว่าในรูปแบบของ Social Enterprise แล้วก็ต้องมุ่งเน้นกับเรื่องของ เอส ดี จี พัฒนาสังคมหรือสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น ลงมือทำจริง แล้วก็เข้ามา pitching จริง แล้วก็จาก ยี่สิบ ทีมอะค่ะ เหลือแค่ ห้า ทีมเท่านั้นนะคะ ที่ได้รับรางวัลทุนแล้วกันค่ะ เพื่อเข้าไปต่อยอดว่านวัตกรรมที่เขาคิดค้นมาสามารถตอบโจทย์ แล้วก็ขยาย แล้วก็ทำให้เกิดขึ้นจริง แล้วไปช่วยสังคมจริง ๆ ได้ไหมค่ะ
Pitching ต่อหน้า วี ซี จริง ๆ หรือคนที่มีประสบการณ์จริงๆอะค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเข้าใจ product ของเรามากขึ้นนะคะ
ซึ่งการที่เราได้ pitching ในแต่ละสัปดาห์ค่ะ ทางกรรมการค่ะก็จะช่วยเราชี้แนะในจุดนี้ด้วยค่ะ ซึ่งเราก็จะนำคำแนะนำของกรรมการค่ะ ไปปรับใช้กับผลงานของเราด้วยค่ะ
ค่ะอย่างต้นข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรม แล้วก็การเป็นผู้ประกอบการทำ business model เข้ามาอยู่ในการแข่งขันครั้งนี้
ส่วนโซเฟียก็ทางคณะก็จะมุ่งเน้นพวก เอส ดี จี เอส อยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ได้ด้วยค่ะ
ส่วนตัวเรียนสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วค่ะ มาด้านนี้ก็เลยช่วยน้องๆค่ะ ในเรื่องการทดสอบคุณภาพต่างๆ ค่ะ การย่อยสลาย การใช้สิ่งวัสดุจากของเหลือทิ้งค่ะ
ส่วนผมเรียนคณะแพทย์นะครับ ในปีหนึ่งเนี่ยเรามีการเรียนเรื่องโพลิเมอร์ต่างๆ ประกอบกับความรู้ตอนมปลายเดิมทำให้ผมสามารถนำมาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการประกอบสารเคมีต่างๆ ได้ครับ
เห็นเขาเล่า story บนเวทีอะค่ะ เขามาด้วยต่างคนต่างมุม อยากแก้ปัญหาเดียวกัน แล้วก็เสริมกันคนละมิติอะค่ะ แล้วเป็นปัญหาที่เขาคิดกันมาเองในกลุ่ม มันก็ทำให้เขาค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง microplastic pollution เนี่ย จริงๆ ตอนนี้เป็นปัญหาที่สำคัญกับประเทศและทั่วโลกค่ะ
ตัวของงานชิ้นนี้ค่ะ จากตัวแผ่นอันนี้สู่ตัวที่มันเป็นถุงเพาะชำแบบนี้ค่ะ เราวางแผนว่าอนาคตเราจะพัฒนาต่อไปยังไงบ้างเหรอคะ
Process ถัดไปนะคะ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการ โอ อี เอ็ม ค่ะ เราจะต้องแบบให้โรงงานเขาผลิตลองผลิตจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการผลิตกำลังการผลิตกับเงินทุนที่เราได้มาเนี่ยมันสอดคล้องกันไหม แล้วก็ผลิตออกมาเนี่ยมันจะได้คุณภาพตามที่เราต้องการไหม
จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์นี้ผมคิดว่าน่าจะมีนักลงทุนแล้วก็นักธุรกิจหลายๆคนอ่ะสนใจเยอะมากเลยนะครับดูเรื่องความคุ้มทุนในการที่จะนำฟางข้าวเนี่ยมาสร้างเป็นวัสดุต่างๆน้องๆควรจะไปดูว่ามันจะนำไปต่อยอดเป็นพวก เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็นธุรกิจเล็กๆอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าครับ
เราอาจจะมีการ research เพิ่มเติมว่าพืชชนิดไหนต้องการสารชนิดใดเป็นพิเศษ ผสมเป็นปุ๋ยไปในตัวเลยสนับสนุนการเจริญเติบโตของพืชชนิดนั้นๆได้ ผมคิดว่าอาจจะมีประโยชน์การทั้งลดพลาสติก แล้วก็การลดระยะเวลาของเกษตรกรจะใช้ถุงเพาะชำที่มีปุ๋ยในตัวได้เลยครับ
ทีมนี้คิดว่าอย่างมหาวิทยาลัยมหิดลของเราอะค่ะ มีการ support ทีมยังไงบ้างเหรอคะ
ก็มีบทบาทในการช่วยในการสนับสนุนเรื่องของเอ่อเงินสนับสนุนรวมถึงองค์ความรู้ต่างๆ อาจารย์ที่ปรึกษาที่เข้ามา support เราในส่วนนี้ค่ะ นักศึกษามีความสงสัยอะไรเราสามารถทักอาจารย์หรือว่าเดินผ่านแล้วก็ถามได้เลย เขาก็ willing ที่จะตอบเราตรงนี้มากๆค่ะ
น้องทีมนี้นะครับปรึกษาผมอยู่เป็นประจำ การที่เขาทำถุงเพาะชำเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพียงแต่ว่า volume ยังไม่ได้เยอะ ถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยก็อยากให้เขาไปพลาสติกที่มีการใช้เยอะๆในอุตสาหกรรม ยกตัวอย่างเช่นอะไรก็คือฟิล์ม greenhouse หรือว่าฟิล์มที่เราใช้คลุมหน้าดิน ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่ถ้าเขาทำได้เนี่ยก็จะสามารถที่จะช่วย ทั้งเกษตรกรช่วยโลกของเราได้ได้เยอะ
เรื่อง เอส ดี จี เนี่ยเรามีแนวคิดหรือว่าเราจะพัฒนาไปด้วยกันต่อได้ยังไงบ้าง
เอส ดี จี เนี่ยไม่จำเป็นต้องเริ่มแบบพวกเราก็ได้อาจจะสองมือของเราค่ะ แยกขยะให้ถูกการใช้วัสดุที่มันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยให้ถูกเพื่อที่มันจะบรรลุเรื่องของความยั่งยืน
ถ้าทุกคนเริ่มไปพร้อมๆกัน มันก็คือการร่วมมือของทุกๆคนทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปได้ค่ะ
เอส ดี จี นะคะซึ่งไม่ใช่แค่เป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว มันมีทั้งด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมนะคะ แล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่า เอส ดี จี คืออะไรค่ะ สามารถหาได้ทั่วไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตหนังสือหรือว่าถามอาจารย์นะคะ และใน เอส ดี จี ทั้ง สิบเจ็ด เป้าหมายค่ะ ก็จะมีข้อกำหนดข้อเป้าหมายย่อยๆอีกนะคะ ซึ่งเราสามารถไปศึกษาตรงนั้น เรียนรู้ตรงนั้น เพื่อที่จะนำมาต่อยอดในชีวิตประจำวันเราได้ค่ะ
เทรนด์ green กำลังมาแรงมากๆ ซึ่งมีปัญหาอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน และเราสามารถนำมาแก้ไขได้อย่างไรบ้าง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงโลกด้วยมือของเราได้ด้วยครับ
ถ้าคุณเจอปัญหานั้นได้ แล้วคุณเริ่มคิดว่า เฮ้ย ฉันมี solution ที่ง่ายมากหรือดีมาก อย่าปล่อยให้มันผ่านไป ลองเอาปัญหานั้นนะมาซ้อม ถ้ามันยิ่งตอบโจทย์กับโครงการอะไรแบบนี้ที่มหิดลเราก็จะมีมากขึ้นนะคะ ลองไปสมัครเลยค่ะ แล้วลองเอาไอเดียเราเนี่ยเข้าไปต่อยอด คุณอาจจะเรียนจบปุ๊บ ตั้งบริษัทคุณได้เลย แล้วสามารถ มี passion ที่จะทำสิ่งนั้นนะให้มันบรรลุความสำเร็จ
ซึ่งหมายความว่างานที่เกิดขึ้นในรั้วมหาลัยจะไม่ได้จบแค่ที่มหาลัย แต่มันจะถูกต่อยอดและส่งเสริมให้กลายเป็นธุรกิจได้จริง จากผู้ทำสู่ผู้ให้ค่ะสำหรับรายการนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็ขอฝาก Mahidol Gen S ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็รอดูด้วยกันนะคะว่าหลังจากนี้ Mahidol Gen S จะมีกิจกรรมน่าสนุกอะไรอีก ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง We Mahidol ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย